เขาบอกว่าคะน้าเนี่ยเป็นผักที่ปลูกครั้งเดียวเนี่ยเราตัดต้นกินได้หลายๆรอบนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะ แล้วผมก็ไม่เชื่อผมก็ลองปลูกดูนะครับ จะเห็นว่าต้นตรงนี้เนี่ยผมตัดไปแล้วสองรอบนะท่านผู้ชม ตัวที่แตกมาใหม่เนี่ยจะเป็นรอบที่สามนะ หลังจากที่ตัดแล้วเนี่ยผมก็แค่ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกแล้วก็พรวนดินให้เรียบร้อย แล้วก็รดน้ำไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มันก็จะแตกออกมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนต้นนี้เนี่ยจะเป็นต้นที่สองนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดนะรอบที่สอง ตอแรกเนี่ยจะเห็นว่าตอแรกได้เหี่ยวไปแล้วนะครับนะตรงนั้นนะครับเห็นไหมฮะอันนั้นคือตอแรกนะครับ ส่วนต้นนี้คือส่วนตอที่สองนะครับ ผมก็จะตัดแล้วก็จะปล่อยให้ตัวลูกของมันเนี่ยแตก แตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ผมจะทิ้งไว้แล้วก็จะดูว่ามันสามารถตัดได้กี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าตัดได้กี่ครั้งตรงนี้เนี่ยผมตัดไปแล้วสามนะคะน้าเนี่ยดีมากๆเลยท่านผู้ชม ก็เป็นผักที่น่าปลูก ปลูกไว้ กินในบ้านนะครับ ปลูกทีเดียวเราเก็บกินได้หลายๆรอบนะครับ ไม่ต้องไปปลูกหลายรอบเลยสำหรับคะน้านะ ลองดูนะครับ